สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆแหวกแนวหน่อยนะคะวันนี้ คือเราโรยเมล็ดกับดินเราก็โรยมาแล้ว เราโรยกับพีทมอสเราก็โรยมาแล้ว ซึ่งอันนั้นเขาก็ขึ้นหมดนะคะ แล้วทีนี้เราอยากดูว่า ถ้าเราเอาทิชชู่ เพาะเมล็ดบอนสีนะคะ เขาจะขึ้นให้ไหม เราก็จะมาลองเพาะดูนะคะ ปรากฏว่าเขางอกขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเขาเขางอกได้ไวกว่าลงดินอีกนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร นี่เพื่อนๆเห็นสีเขียวๆที่ออกมาจากเมล็ดสีออกเหลืองๆไหมคะ นั่นแหละคือเขางอกออกมาแล้ว อยากจะบอกว่าเราเอาทิชชู่ซับกับน้ำไว้นะคะ แล้วก็โรยเมล็ดลงข้างหน้าทิชชู่อีกทีหนึ่ง อันนี้คือผ่านไปสามวันนะคะ เมล็ดเขาก็งอกออกมาแล้ว เรียกได้ว่าแทบทุกเมล็ดเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ จุกสีเขียวๆโผล่ออกมาแล้ว เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ สามวันสี่วันเท่านั้น สีเขียวโผล่ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูนะคะว่าเขาจะเจริญเติบโต ถึงขั้นงอกเป็นใบแบบใหญ่ๆออกมาให้ได้ขยายเลยไหม นี่ค่ะ ลองแหวกแนวดูบ้างค่ะ